สวัสดีครับกลับมาเจอก,กันกับสอนทุกสุขอีกครั้งหนึ่งนะครับวันนี้ก็ back to the basic กันเลยนะครับก็จะมาแนะนำวิธีการจับคอร์ดที่อยู่ในทางเดินคอร์ดที่เป็น two 5แล้วก็วันนะครับโดยจะเริ่มจากสาย5ก่อนนะครับวันนี้จะมี2อ p ีนะครับเดี๋ยวอ p ีหน้าจะเริ่มจับสาย6บ้างมาดูคอร์ด2 5 1์วันที่อยู่ในคีซีกันเลยนะครับก็จะเป็นคอร์ด d m เม n น r รคอร์ดแล้วก็คอร์ด C ใช่ไหมครับทีนี้เราก็ใส่พวกเลข7เข้าไปดูนะครับหลายๆท่านอาจจะเคยจับแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับก็อาจจะฟังดูเพลินไปก็ได้นะครับนอกจากที่เคยจับ D m เมเ r แบบนี้แล้วใช่ไหมครับก็ยังมีอีกฟอร์มหนึ่งที่จับข้างในแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือ D minor เป็นอย่างนี้นะครับเราใส่เซเว่นเข้าไปก็ปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับอันนี้เป็นฟอร์มแรกนะครับ D minor 7เสร็จแล้วไปคอร์ด G จากที่เคยจับอย่างงี้ G 7ก็ปล่อยนิ้วก้อยออกนะครับแล้วก็ไปคอร์ด C major 7ฟอร์มใส่5อย่างงี้ครับโอเคเอาใหม่นะครับ2 5 1 D m i n o r G ครับคอร์ดที่5 5นี่ v e o ไปคอร์ด C major 7ครับไปคอร์ดที่ จากที่เคยจับแบบนี้จับแบบนี้จับแบบนี้ลองเปลี่ยนมาจับโพสิชันนี้ดูบ้างนะครับอ่าโอเคอีกโพสิชันหนึ่งนะครับลองจับเป็นลักษณะนี้ดูนะครับค่อยๆจับมีตัว d ตัว F ตัว C แล้วก็ตัว F อครับสายหนึ่งเราไม่ได้ดีนะครับทีนี้ลองจับยัดลูกเล่นเข้าไปนิดนึงนะครับ ถาหดนิ้วก้อยเข้ามาที่เฟตที่5ตัวนี้จะเป็นตัวเรียกว่าตัวนายนะครับตัวนายบางคนก็อาจจะงงว่าเอ๊ะทำไมตัวนี้เป็นเซเว่นแล้วตัวนี้เป็นนายตัวนี้เป็น7แล้วตัวนี้ก็น่าจะเป็น6กสไม่ใช่นะครับอ่าจริงๆตัวนี้เป็นตัวที่3นะครับเป็นตัวที่3แต่ว่ายกไปอีกออกเทฟหนึ่งเฉยๆนะครับนิ้วก้อยตัว F เป็นตัวที่3ของคอร์ดเนะครับทีนี้พอเราลดลงมาตัวนี้มันเป็นตัว E ครับ ตัว e เราก็นับไปได้เลยนะครับว่าเป็นตัวที่9 d e f g a b c d e เห็นไหมครับว่าเป็นตัว e จริง,รงรน,น,น,นะครับมันมันยกออกเทฟมาอีกออกเทฟนึงนะครับฉะนั้นเราสามารถเล่นเป็นลูกเล่นได้นะครับกับอรามตะกี T ้ d m i n ร r ก็เล่นได้เหมือนกันนะครับปล่อยเ,เดียวกลาง G ีตะกี้เราลองใส่ลูกเล่นดูไหมครับเราใส่ลูกเล่นเป็นตัวนี้เข้าไปตัวนี้ก็จะเป็นตัวอะไรละ่ะ13นะครับตัว13ก็จะเรียกว่า G13 นะครับก็ผ่านตัว7ด้วยนะครับลักษณะนี้แล้วก็อาจจะเป็นลูกเล่นกับตัว f ซึ่งเป็น7ก็ได้นะครับหรือว่าหดลงไปก็ได้อีกนะครับ ก็จะเรียกว่าเป็นเริ่มเยอะแล้วครับก็จะเป็นตัวชาร์ปไฟล์ตัวนี้ตัวที่5นะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวชาร์ปไฟล์เห็นไหมครับรวมกันก็จะเป็นอ่อาแล้วก็ค่อยฝึกจับดูนะครับแล้วก็อาจจะมาคอร์ด C major 7เวปล่อยนิ้วก้อยออกเป็นคอร์ด C major 9น คอร์ดธรรมดาธรรมดาเราสามารถใส่ลูกเล่นใส่เทนชันให้มันมีสีสันเพิ่มขึ้นไปได้นะครับอันนี้ก็อยากให้ลองไปลองฝึกแล้วก็ทําความเข้าใจดูนะครับว่าคอร์ดที่เราจับไปลูกเล่นที่เราดีดไปมันเป็นตัวเทนชันอะไรบ้างอย่างนี้นเราฝึกดูนะครับสวัสดีครับ